ตัวนี้ใครซื้อให้นะลูก
พ่อซื้อให้ครับ
ขอบคุณครับยาง
ขอบคุณค่ะ
ว้าน่ารักสวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องพอสจะมาทำอะไรครับ
มันจะรีวิวของเล่นอินโนเลเตอร์
อินโดแรปเตอร์สงสัยถิ่นกำเนิดอยู่ที่อินโดนีเซียมั้งครับ ชื่อว่าอินโดแรปเตอร์ตัวนี้นะครับผมมันดียังไงลูก
มันมีรีโมทแล้วก็มีทีพีดี
ก่อนแล้วตัวนี้ทำไมไม่รีวิวมันเป็นอะไรครับลูก
เรื่องขาลอยลอย
ก็อดซิลล่าขาลอย ขาลอยก็คือขาเสียขาไม่ดีขาไม่มีแรงนะครับผมอันนี้พังไปแล้วครับ ขาลอยนะครับผมอ่ะเรามาดูตัวนี้กันดีกว่าเดี๋ยวน้องพอสจะเล่นให้ดูนะครับ คุณผู้ชมโอเคไหมครับ เริ่มได้ เข้ามาแล้วครับอินโดแรปเตอร์นะครับผมถอยหลังลูกถอยหลัง ถอยหลังมาจะกัดป้าป้าไหมถอยหลังออกไป โอเค ถอยหลังได้แล้ว เอาเลี้ยวสิลูกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มันติดอะไรเนี่ย ว้า หลังลูกเลี้ยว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  เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขยับหางกระดุกกระดิกได้พร้อมนะครับผมอ้าวเลี้ยวเลี้ยวเดินหน้าไปลูกเดินหน้าไปเร็วโอ้ยถอยหลังลูกถอยหลัง โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้แต่ยานเนาะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก ครับผม